หน่วยที่ แปด ดิจิทัลคอมเมิร์ซ ในปัจจุบันเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสหน้าจอ เราก็สามารถสั่งซื้อสินค้าและบริการจากทุกมุมโลกได้อย่างสะดวกสบาย ปรากฏการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของดิจิทัลคอมเมิร์ซหรือกระบวนการซื้อขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ ที่กำลังกลายเป็นรูปแบบการค้าใหม่อันแพร่หลายในยุคปัจจุบัน
ดิจิทัลคอมเมิร์ซมีหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น บี ทู ซี ที่ธุรกิจขายสินค้าและบริการให้กับลูกค้า บี ทู บี ที่มุ่งเน้นการขายระหว่างธุรกิจด้วยกัน หรือ ซี ทู ซี ที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้เอง นอกจากนี้ยังมี M-commerce ซึ่งเป็นการช้อปปิ้งผ่านสมาร์ทโฟน ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปัจจุบัน
แพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง Shopee Lazada Amazon และแม้กระทั่ง TikTok Shop ต่างก็เป็นส่วนสำคัญของโลกดิจิทัลคอมเมิร์ซในปัจจุบัน นอกจากการช้อปปิ้ง เรายังสามารถสั่งอาหาร เรียกรถ หรือจองที่พักได้อย่างสะดวกสบายเพียงไม่กี่คลิกเท่านั้น
ดิจิทัลคอมเมิร์ซเป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เวลาในการเลือกซื้อสินค้า โดยเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงสินค้าได้หลากหลายประเภท ทำการเปรียบเทียบราคาอย่างง่ายดาย และยังได้รับข้อเสนอโปรโมชั่นที่คุ้มค่า ซึ่งช่วยเสริมสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งในโลกดิจิทัล ให้มีความสะดวกและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
การซื้อสินค้าออนไลน์ แม้ว่าจะสะดวกสบาย แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงบางประการ เช่น ความเป็นไปได้ที่จะได้รับสินค้าปลอม หรือการถูกหลอกลวงจากร้านค้าที่ไม่น่าเชื่อถือ อย่างไรก็ตาม สามารถลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้ โดยการตรวจสอบรีวิว และความน่าเชื่อถือของร้านค้าอย่างละเอียด ใช้ระบบการชำระเงินที่มีความปลอดภัยสูง และหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลบัตรเครดิต ผ่านลิงก์หรือเว็บไซต์ที่ไม่น่าไว้วางใจ
การใช้ดิจิทัลคอมเมิร์ซอย่างมีประสิทธิภาพ ควรเริ่มต้นด้วยการวางแผนการใช้จ่าย เลือกซื้อจากร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือ และตรวจสอบความเรียบร้อยของสินค้าทุกครั้งหลังได้รับสินค้า
การใช้ดิจิทัลคอมเมิร์ซถือเป็นช่องทางใหม่ ที่ช่วยให้กระบวนการซื้อขายเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ความปลอดภัยและการมีสติในการใช้งาน ยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด การเลือกช็อปสินค้าออนไลน์อย่างมีความรอบคอบ และใช้วิจารณญาณ จะช่วยให้เทคโนโลยีสร้างคุณค่า และประโยชน์ต่อชีวิตได้อย่างแท้จริง